ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2567 เนาะพี่น้องเนาะวันหวยลาวพัฒนาออก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ 27 พย 67 ลาวพัฒนาออก 641 480 ครับเลขล่างก็ออก 14 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดวันที่ 27 พี่น้องที่พ่อแต้มสรุปให้นะพี่น้องเนาะ ก็สังเกตมือเอาได้พี่น้องเด้อบางทีแต้มหน่อยก็มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังดีโชคดีอยู่งวดที่ผ่านมาเด่น4ก็มา4ครับล่อง039ก็มา0เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า8008มาพี่น้อง ครับ ส่วน1441 1ก็มี2แต้มก็มานะครับ เอาจังใดก็ พิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าดีแต่ว่าโชคดีแต่ว่าเด่นมาเนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ15อาจารย์ดังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มสิเริ่มได้เด้อพี่น้อง เริ่มจากพ่อฉลองนะพี่น้อง ครับพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด6กับ8เน้นที่8พี่น้อง6กับ8นะครับเนาะ ครับ ครับพ่อพเน้นในที่8ได้พี่น้องเด้อ85 82 87นะครับ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ครับปู่07บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง8กับ7เน้นที่7นะพี่น้องเนาะ7 8นะครับ ครับก็มี74 75นะพี่น้องเด้อ โอ้ลมดีแท้ๆเนาะพี่น้อง ครับ74 75 76นะตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับเอาตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูโคราชบนล่างวิ่งลูด1กับ3พี่น้อง1กับ3ครับ ครับส่วนจับคู่ปูบเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง1กับ2เน้นที่2 1 2นะครับ ครับส่วนจับคู่เน้นที่25 26ได้พี่น้องเด้อ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งลูด1กับ2นะพี่น้อง1กับ2ครับ ครับชุดเน้นนะพี่น้อง71 72 81 82 91 92ตัวร่องกับเบิ้งไว้น้ำกระไดได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เชมมาราชได้พี่น้องเด้อ ครับอาจารย์เชมมาราชก็งวดที่ผ่านมากับเขาได้พี่น้องเด้อ ครับ เลขติดบนล่างพี่น้อง901ได้พี่น้องเด้อ901เน้นที่9 9 0 1นะครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง59 69 81 04นะพี่น้องเนาะ ครับคอยปังๆอีกเด้องวดนี้เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมราชนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับปูกูแก้วงวดที่ผ่านมากับเขา08เลขออก80เข้าตัวกลับพี่น้องงวดที่ผ่านมา บนล่างวิ่งรูด2ตัวเดียวพี่น้อง2ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม เน้น20 23เลยพี่น้องเด้อ ครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆปูกูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศรีสะเกษพี่น้อง ครับปูศรีสะเกษบนล่างวิ่งโลด5กับ6เน้นที่5พี่น้อง5กับ6ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น58 59 68 72พี่น้อง แต่ว่าชุดวินเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อชุดวินงวดที่ ครับมักตัวใดก็จับเอาชุดวินก็ได้เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์ พ่อสวัสดิ์งวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตัวกลับ บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8ครับ เอาเน้นที่ติด7ได้พี่น้องเด้อ ครับเลขบ่มานำกันนะพี่น้องเด้อนี่3984สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลายงวดแล้วบ่มานำกันอีดี ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง ครับเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด8กับ4พี่น้อง8กับ4 4 8นะครับ ครับ เน้นเด่นพี่น้อง84 87 85ได้พี่น้องเด้อ เอาตัวกันตัวร่องกับเบิงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพลงนะพี่น้องเด้อ พ่อเซียนเพลงบนล่างวิ่งรูด8กับ0พี่น้อง8กับ0 0 8นะครับ ครับเด่น83 89 91นะพี่น้องเด้อพ่อเซียนเพลง ครับส่วนเด็กกันเบิ้ลมีนะพี่น้องเด้อ3ตัวก็มี ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเข่าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตกกลับนะครับ เอาฉะนั้นเราจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด7กับ8พี่น้องเซียนชัยวาน7กับ8 7 8นะครับ ครับเน้น72 73 82 83เนาะพี่น้องเนาะกัน92 93เอาอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ เซียนหยวนงวดที่ผ่านมากับเขานะพี่น้อง ครับงวดนี้ให้มาบนล่างวิ่งรูด5กับ8พี่น้อง5กับ8ครับ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง โอ้เซียนหนองคายงวดนี้กับบนล่างวิ่งโลด8กับ0เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับ14ได้พี่น้องเด้อเข้าตรงๆบนล่างวิ่งโลด8กับ0พี่น้อง เน้นที่8 8กับ0 0 8นะครับ ครับก็มี82 83 84ได้พี่น้องเด้อ ครับหลักศูนย์กับมาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องเด้อบาทนี้ก็คือของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มชุดเต็มเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อหลักหนึ่งมักกะ จับเอาเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด2กับ3พี่น้อง2กับ3 2 3นะครับ เอาพ่อแต้มเน้นให้82 83 72 73เลยพี่น้องเด้อ ครับ92 93เหลือ2หาง เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันพี่น้อง เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวได้หน่อยตัวได้หลายนะพี่น้อง ครับ0มี3คะแนนนะพี่น้องเด้อ1มี4คะแนน2มี4คะแนน3มี2คะแนน4มี1คะแนน5มี2คะแนน6มี2คะแนน7มี3คะแนน8มี8คะแนน9มี1คะแนนพี่น้องชัดเจนนะครับเนาะ เด่นที่8พี่น้อง ครับลองนะพี่น้องเด้อ1กับ2ครับ4คะแนนนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสิได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม